ดีครับ กลับมาพบอีกแล้วนะครับ ตอนเช้านะครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นเนาะ อากาศดีๆ นี่ก็เป็น โอ้ สุดยอดจริงๆ สุขภาพต้องมาก่อนเนาะ สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ยิ่งสถานการณ์แบบนี้เนาะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตาม มากดถูกใจนะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันต่อไปเด้อ แล้วก็อย่าลืมนะครับ คิดถึงประกันภัย ครบวงจร ครับ คิดถึง มิตรแท้ประกันภัยนะครับ แล้วก็อย่าลืม ให้บักนกบริการ บริการนะครับ อบอุ่นใจต้องมิตรแท้ประกันภัยนะจ๊ะ โทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง นะครับ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง หรือจะ inbox มาที่เพจบักนกบริการก็ได้ นะครับ ฟังเสียงไก่ขัน นกร้อง หาที่อื่นไม่ได้นะ นอกจาก เส้นทาง ชนบทแบบนี้เนาะ สุดยอดแล้วครับบรรยากาศ คนกรุงหลายคนอาจจะอิจฉาผม นะครับ คนกรุงตื่นมาก็ได้ยินเสียงรถ ก่อนและอันดับแรก รถเมล์รถแท็กซี่ ตุกตุกมอเตอร์ไซค์ โอเคครับ ต้องไปแล้วคลิปนี้ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจ๊ะ นกบริการนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ